เริ่มเลยนะพี่ก็ถามเรื่องพี่เมฆ
พี่เมฆ
อะไรยังไงเขามาปรึกษาเรามะ
อ๋อเรื่องหมดสัญญาแล้วใช่ไหมคะก็จริงๆเขาอยู่มาก่อนหนูด้วยแหละก็คือรวมๆแล้วก็น่าจะ สิบกว่าแล้วกว่าปีแล้วอะไรเงี้ยก็เป็นแบบการตัดสินใจของเขาอะไรเงี้ยค่ะ
เขาได้มาคุยกับเราก่อนไหม
คือเขาก็มีคิดอยู่ว่าเขาจะไปทางไหนดีอะไรอย่างเงี้ยแต่เท่าที่มุกอะได้ยินก็คือเขาอะอยากจะ ใช้ชีวิตอยากจะไปเรียนต่อดูว่าแบบรู้ว่าตัวเองชอบอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ไปเรียนต่อนี่คือแบบ จะยอมแบบ
คิดว่าเขาจะไปต่างประเทศนะเท่าที่คุยกันไว้แต่ว่ามุกไม่รู้ว่าแบบ plan จะเปลี่ยนไปแค่ไหนเขาเป็นคนที่ติดเราก็ไม่รู้จริงๆว่าแบบเออเขาจะเอายังไงกันแน่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนที่เขามาคุยกับเราเราได้บอกเขาอะไรหรือว่าแนะนำอะไรเขาไหม
ตัวมุกเองก็มุกก็ตามใจพี่ชายค่ะจริงๆมุกก็แบบ มุกก็รู้สึกว่าเออแบบถ้าเราทำงานวงการต่อเออเราก็มันก็มีโอกาสนะมันก็ยังดีอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตัวเขาเองอ่ะก็มีความชอบหลายอย่างตอนนี้เขาก็เริ่มชอบธุรกิจแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องลองดูว่าแบบต่อไปเขาจะเป็นยังไงก็อยากให้แบบให้กำลังใจเขากัน
เราเป็นหน่วย support
แล้วอย่างใน แล้วอย่างใน part นักแสดงอิสระเขาว่ายังไงบ้างกับเรา
เออตอนเนี้ยเท่าที่รู้คือเขาพักไปก่อนเลยอะค่ะ
อ่าฮะ
สักแบบไม่กี่เดือนขอคิดขออยู่กับตัวเองก่อนว่าเออจริงๆแล้วแบบตัวเองชอบอะไรอะไรอย่างเงี้ย
มุกตกใจมากเลยเพราะหลายคนมองว่าเมฆก็คือลูกรักของ GMMTV
ที่นี่ใช่จริงๆจริงๆตัวมุกเองอะคนในบ้านมุกก็เลยอาจจะแบบว่าเคยได้รับได้ปรึกษากับพี่เมฆอะไรอย่างเงี้ยเรื่องพูดคุยกันเรื่องนี้มาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็
ได้มีพูดคุย อืม
ถือว่าไม่ใช่ข่าวร้ายไม่ใช่ข่าวดีนะก็เป็นแบบการเติบโตการ
ทิศทางใหม่
เปลี่ยนผ่านเออของชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะแล้วเราล่ะ
มันไม่ได้ถึงขั้นแบบว่าอำลาวงการไปเลยใช่ไหมสำหรับเมฆอ่ะ
ไม่ได้อำลาก็คือแบบว่าเป็นแบบการ ทำงานอาจจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรรูปแบบอะไรเงี้ยในการ
เปลี่ยนบทบาท
แต่ในส่วนของเราก็คือยังมีความสุขกับการเป็นเด็กในสังกัด
ทำงาน ใช่ของมุกก็คือเพิ่งเซ็นสัญญาไปค่ะก็
เอาต่ออีกเหรอ
ต่ออีกใช่ไหม
ต่อ <laughs> ต่ออีกค่ะอีก5
ต่อไปใช่ไหมฮะ
ปีค่ะ
อู้
โอ้
ก็รวมรวมแล้วก็เป็น15 ปี
อู้
เออเออถ้าจะบอกว่าแบบเอ้ยเราแบบมีปัญหาอะไรกับใครหรือเปล่าไม่มีทั้งพี่เมฆทั้งมุกเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ในด้านที่ถามจะทำโลกให้เราไหม
<laughs> ก็คือจะเป็นเบื้องหลังแล้วอย่างงี้ <laughs> ก็รักที่นี่มาก
เออ อย่างที่5 ปีที่เราต่อไปเรามองอนาคตเรายังไงบ้างเพราะอย่างบางคนรู้สึกว่าเฮ้ยมันเยอะไปหรือเปล่าอยากไป
เออมันนานอะไรอย่างเงี้ยบางคน3 ปีอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะอย่างถ้าสมมติว่าตอนสัญญาใบแรกอย่างเงี้ยของน้องก็ มุกก็จะรู้สึกว่าเอ้ยเราอยากทำงานเยอะๆอยากได้ลองทำหลายๆอย่างอยากได้ซีรีส์เยอะๆนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเราคาดหวังเยอะสัญญาใบที่สองเราก็เริ่มแบบเออขอบทบาทที่มันอยากทำมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอเป็นใบที่สามแล้วก็รู้สึกว่าอยากเป็นตัวเองอยากจะทำอะไรเราก็ทำ ไม่อยากทำอะไรก็หนูขอพูดได้ไหมขอบอกขอปรึกษากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าเงื่อนไขมันก็จะแตกต่างกันไป
ใช่ใช่ใช่ตอนนี้ก็เหมือนมุกก็มาทางธุรกิจแบบ มามุ่งหน้ามาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ทำทั้งร้าน FOS แล้วก็แบบธุรกิจนู่นนี่นั่นทำสตูดิโอด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็รวมๆกันหลายๆอย่าง
แล้วหลังจากนี้ไปในแง่บทบาทมันจะเข้มข้นมากแค่ไหนโตขึ้นมากแค่ไหน
ในแง่บทบาทตอนนี้ก็มุกคิดว่ามุกอยากทำอะไรที่มุกสบายใจ แบบเน้นทำงานความสบายใจดูแลสุขภาพจิตดูแลสุขภาพแล้วก็คนในครอบครัวด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็อย่าง เมื่อ3 ปีที่แล้วอย่างเงี้ยคุณพ่อมุกเสียไปอย่างเงี้ยก็ทำให้รู้สึกว่าเราอยากจะโฟกัสเรื่องชีวิตของเรา มากๆขึ้นด้วยก่อนที่จะแบบว่าเสียอะไรไปอีกในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากเสียดายอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งกับเรื่องราวข่าวคราวที่เกิดขึ้นเมื่อ2
ค่ะ
อาทิตย์ที่แล้ว
ค่ะ
เออ
จริงๆเรากับเทียคืออะไรยังไง
ยังไง
เรากับเทียก่อน
อ๋อมุก
ใน story
อ๋อ
กัน
เขาแท็กมา story ค่ะมุกก็เลยแบบว่า
อ่าฮะ
repost เท่านั้นเลย
อ่ามันมีนัย
เออหลายคนมันแบบ
โยงโยง
ยะไหมเอ่ยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีระยะอะไรแต่ว่ามุกก็ไม่ได้คุยกับเทียเลยนะคะแบบในช่วงแบบ หลายๆเดือนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเขาก็เป็นเพื่อนแบบที่น่ารัก
อ่าฮะ
รู้สึกไงพอคนจับไปโยงมันช่วงจังหวะพอดีกับเรื่องราวที่
เออ
เออ
เคยเกิดขึ้น
พอดีพอดี
ของคนโน้นอ่ะของคนโน้น
ตัวหนูก็หนูไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนั้นแล้วดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตัวหนูก็คือเพื่อนเพื่อนแท็ก
อ่าฮะ
story มาเราก็ repost เป็นเรื่องปกติอะไรเงี้ย
คนส่วนมุกตกใจไหมว่าอยู่ดีคนก็จับไปเขียนเป็นประเด็นซะแบบว่านี่นี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
เออเรา เออคนนั้นรู้ฟัง
มุกก็ตกใจเรื่องประเด็นTikTok มากกว่าที่
ที่เราลิปซิง
lip sync แล้วก็คือ มันจะมีอันหนึงที่เป็น lip sync ยาวๆเป็นเพลงแรปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
ก็ซึ่งอันนั้นอ่ะมันเป็นเมื่อปีหรือปีกว่าที่แล้วแล้วก็เหมือนเขาเอามาลงในอีก account หนึ่ง
อ่า
ที่ไม่ใช่เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีอีกอันหนึงที่โดนโยงแต่ว่าจริงๆแล้ว TikTok ก็มันเป็นอะไรที่เอาไว้แบบ lip sync อะไรอย่างนี้อยู่แล้วแค่ แล้วทางแอป TikTok ก็เก่งก็คือเหมือนแบบพอมีเรื่องอะไรก็จะ
จังหวะถูก
ดึงขึ้นมาแล้วคนก็จะแบบพูดถึงกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าจริงๆตัวเราเองแบบ
ไม่มีเจตนาที่จะโยง
มัน
ใช่ไหม
เราไม่เกี่ยวข้องไปแล้วเลยด้วยอะค่ะ
แล้วเรารู้สึกไงว่าพอมันเกิดข่าว เรื่องเดิมๆแล้วมันก็จะโยงเราเข้ามาในกระบวนการการข่าวหมด
ใช่
แล้ว move on ไปแล้วกลับมาที่เดิมอีกแล้ว
ก็ เออมัน ใช่มันจริงแบบว่าทุกคนมันไม่เกี่ยวกับหนูแล้วนะอะไรเงี้ยมันแบบ ตอนนี้ชีวิตหนูก็มีความสุขดีอะไรเงี้ยค่ะ
มันกระทบอะไรกับเราไหมตอนคนเขาไปโยงอะไรอย่างเงี้ย
แล้วคนเขาไปโยงก็คือก็ยอมรับว่าแบบเพื่อนๆอะไรเงี้ยก็ส่งมาว่าเฮ้ย เฮ้ยมันแบบ
เกี่ยว
มันเราแบบโดนเข้าไปพูดถึงอีกแล้วอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่ามุกคิดว่า เออหลายๆคนก็เห็นว่าชีวิตมุกก็มันก็ไปเรื่องอื่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยไปมีชีวิตไปทำนู่นทำนี่แล้ว
จริงๆคอมเมนต์ด้านลบมันมีเยอะมากกับเหตุการณ์เนี้ย
คอมเมนต์ด้านลบหรอของมุกไม่ค่อยได้รับอะไรที่มันเป็นด้านลบเท่าไหร่แต่มุกรู้สึกว่า เอออะไรที่มันผ่านไปแล้วก็อยากให้มันผ่านไปเพราะว่า เออทุกอย่างมันก็มีการเคลียร์อะไรของมันตัวเราเองด้วยอย่างเงี้ย
เราขำนะ เราขำไหมครับว่าคนมาเมนว่าแบบว่าขอโทษนะที่ get กับเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออ คอมเมนต์นี้เยอะอยู่
ก็เลยบอกอยากบอกว่าไม่ได้ get เพราะว่าฉันอะ
แต่แค่จังหวะมันได้
จังหวะมันได้
ฉันก็ไม่ get อะไรอย่างเงี้ย อะไรอย่างเงี้ยนะคะตอนนี้ก็ จริงๆถ้าแบบตามไปตามทวิตเตอร์มุกก็จะอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นแบบตลกทวิตอะไรที่แบบเป็น life coach แบบตลกตลกไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างนั้นหนูมีความสุขมากกว่าอย่างเงี้ยให้คนแบบว่ามาขำกับเราค่ะ
อ่ะสรุปตอนนี้คือเรา move on จากเรื่องเดิมๆแล้วเราหัวใจเราเป็นไงบ้าง
หัวใจมาใหม่หรือยังจะได้แบบกลบข่าวทุกอย่างทิ้งไปเลย
ไม่มีเลยโสดค่ะ
อุ้ย
เนี่ยก่อนหน้านี้ก็จะมีข่าวกับแบบน้องๆอะไรเงี้ยเนาะใช่
อ้าวที่มีว่าอะไรนะ
ว้าวไงว้าวน้อง
ไหม
ว้าว
โสดโสดได้ไงนะสวยขนาดนี้
เฮ้ย
แม่ก็มันโสดจ
เขาจีบเราหรือเปล่า
ริงๆเอ้ยจีบได้นะคะ
อ่ะ
อ้า
<laughs> คือก่อนหน้านี้ที่บอกว่าเหมือนแบบ ถ่ายรูปกับน้องๆผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยหนูก็จะแคปชั่นว่าแบบปลออันนี้ถ่ายแบบนะปลออันนี้น้อง
เออ
ต้องชี้แจงเลยใช่ไหม
เกือบจะแท้
ทำไมอ่ะมันมี
คือกลัวคนอื่นคิดว่าเรามีแฟนเหรอ
ๆใช่มุกกลัวว่าแบบพอไปขึ้นพอไปเป็นข่าวว่าเอ้ยเป็นอะไรกันนะ
อ่า
แล้วคนอาจจะแบบ เหมือนไม่ได้เข้าไปอ่านข้างในเราเห็นปกปุ๊บอุ้ยคนนี้แฟนมุกอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ไม่ได้เรายังโสดอยู่
<laughs>
เดี๋ยวไม่มีใครเข้า
เออ
ไม่มีหนุ่มๆมาเข้าแบบว่ามาขายขนมจีบให้กับเราเลยเหรอ
เออมัน
หรือว่าก็มีคุยบ้าง
มีบ้างค่ะแต่ว่าตัวมุกเองก็อาจจะเป็นช่วงแบบอยู่กับเพื่อนช่วงที่ เราก็อาจจะชอบคนยากขึ้นด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
เออไม่รู้เหมือนกันเป็นช่วงหนึ่งของชีวิต
ถ้าพี่ถามได้ไหมว่าอะไรที่มันทำให้เราคิดอย่างนั้นว่าเราชอบคนยากขึ้น
อืมมากำแพงสูงสูงขึ้น เพราะว่าเราก็คงต้องศึกษาใครแบบ นานๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเรากลัวว่าคบแล้วจะเข้ากันไม่ได้อะไรแบบเนี้ยความกังวลของหนูมันเยอะขึ้นแบบทวีคูณนะคะ
ให้รีวิวตัวเองหน่อยขายของ
รีวิวเลย
หนุ่มๆต้องเข้ามาต้องแบบไหนคะ
รีวิวเหรอคะ ก็แบบว่า
เฮ้ย
หันไปหาแม่หันไปหาแม่
เราหันแม่
แม่เท้าเอวก็แบบว่าเอาหนุ่มๆที่เข้ามาเหรอก็อยากให้แบบเป็นเพื่อนกันได้แล้วก็ มีความหวังดีต่อกันแล้วก็รอรอหน่อยก็ดีค่ะ
รอก่อน
<laughs> ชอบคนหล่อค่ะเออแบบชัดเจน
แต่ก็ต้องรักษาใจเราด้วย
แต่ว่าต้องเป็นคนดีค่ะอันนี้สำคัญที่สุดเลย
โอเค
ขอบคุณทุกท่านค่ะขอบคุณค่ะ
เอออ่ะ insert ลูก